สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่ง เป็นวันที่ผมได้มีโอกาสมาทำพิธี บวงสรวงขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มาที่ River and Flower ซึ่งเป็นของคุณอุทธรเผ่าสมบูรณ์หรือเสี่ยแทน สถานที่ตรงนี้มีมหัศจรรย์โดยที่ผมไม่นึกไม่ฝันว่าจะ มหัศจรรย์ได้อย่างไร เอางี้ท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับว่า พระโพธิสัตว์เนี่ย ซึ่งเป็นต้นไม้ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ มี ตำนานไว้ว่า ตอนท่านได้สำเร็จ ท่านก็ไปอยู่ที่ใต้ต้นโพ โพธิสัตว์ต้นที่นี้เป็นต้นประธาน ยังมีอีก3ต้นครับ ต้นที่2ต้นที่3จะเห็นได้ว่าเป็น เรื่องราวที่ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า ในโลกใบนี้มันมีเรื่องราวที่มหัศจรรย์มาก เราอยากจะดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นมันเกิดขึ้นจริง ได้มาขอพรจากพระโพธิสัตว์ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของทางพุทธศาสนา แล้วปรากฏว่าคนนั้นสำเร็จแล้ว จึงวันนี้มีพิธีในการที่มาขอบุญบารมีและมาแก้บนท่าน ได้ไปนิมนต์พระสงฆ์มา5รูปด้วยกัน ก็เห็นได้เลยว่านี่แหละครับ พุทธศาสนาเราเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวติดตามครับนี่คือรายการตำนานทันโลกครับ